สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sakondlpw ข่าวประจำสัปดาห์ พบกับดิฉัน นางสาวบุญธริกา พิลมกิจค่ะ วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมรัตน์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมเจ้าหน้าที่ ออกตรวจแรงงานนอกระบบ กลุ่มแรงงานตัดอ้อย ในพื้นที่บ้านนาเพียง อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร มีลูกจ้างทั้งหมด หก คน ผลการตรวจปรากฏว่า นายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ เข้าอบรมหลักสูตร เสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยา สำหรับข้าราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ด้วยโปรแกรม Zoom Cloud Meeting โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดอบรม วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุภารัตน์ สำริดริน ร่วมประชุมชี้แจง หลักเกณฑ์และเงื่อนไข การพิจารณาคัดเลือกกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวอุไรวรรณแพงศรี เจ้าพนักงานการเงินและการบัญชีปฏิบัติงาน เข้ารับการอบรมระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาลของกรมบัญชีกลาง สำหรับผู้ปฏิบัติงานของหน่วยงานรัฐรุ่นที่สอง ผ่านโปรแกรม Cisco WebEx วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร รายงานผลการดำเนินงานก่อสร้างของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร จำนวน สอง โครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการงานซ่อมแซมถนนภายในสำนักงาน สอง โครงการงานก่อสร้างห้องน้ำประชาชน ทั้งนี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ได้ส่งมอบพื้นที่งานก่อสร้างให้แก่ผู้รับจ้าง และผู้รับจ้างได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียบร้อยแล้ว วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสินแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการสัมมนา เส้นทางสู่องค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทองค์กรภาครัฐ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อชี้แจงหลักเกณฑ์การประเมินองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Cisco WebEx Meeting ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสกลนคร กิจกรรมพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน หลักสูตรช่างปูนก่อสร้าง ณ บ้านนาเพียงใหม่ ตำบลนาเพียง อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี จากนั้น นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมซักซ้อมความเข้าใจ การตรวจสอบและปรับปรุงแก้ไข หรือเพิ่มเติมข้อมูลในฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐ สำหรับผู้ปฏิบัติหน้าที่นายทะเบียนบุคลากรภาครัฐ ตามหลักเกณฑ์ที่กรมบัญชีกลางกำหนด ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุภาพรโพนทา นักวิชาการแรงงาน ตรวจสอบสภาพการจ้างและสภาพการทำงานของสถานประกอบกิจการในจังหวัดสกลนคร จำนวนหนึ่งแห่ง ผลปรากฏว่านายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนด ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางวสิทธิวรรณพงศ์ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อระดมความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดี ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อยกระดับการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการของกรมในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และจังหวัด สู่รางวัลเลิศรัฐ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เว็บเอ็กซ์ ณ ห้องภูริทัตโต ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสกลนคร จากนั้น นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสายฝนรัตนอาสา ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน และนางสาวอุไรวรรณแพงศรี ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการเงินการคลัง และการพัสดุของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรุ่นที่สอง ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมบลูโฮเทล จังหวัดนครพนม โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด ต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุภาพรโพนทา นักวิชาการแรงงาน ดำเนินการให้นางบุญหลายเบ้าจังหาร ลูกจ้างผู้ยื่นคำร้องกับพวกรวม สิบสาม คน ได้รับค่าจ้างและค่าล่วงเวลาในวันทำงาน เป็นเงินทั้งสิ้น สามหมื่นสองร้อยแปดสิบห้าบาทหกสิบห้าสตางค์ ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการ เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการเงิน การคลัง และพัสดุ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรุ่นที่สอง โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธี ณ โรงแรมบลูโฮเทล อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม จัดโดยกองบริหารการคลัง ช่วงสร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ จำนวน แปด เรื่อง มีผู้รับรู้ทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คน ทางไลน์ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ทางเฟซ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คน ทางเว็บไซต์ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน สำหรับวันนี้รายการของพวกเราก็ได้หมดเวลาลงไปแล้ว สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ย้อนหลังได้ที่ คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจระเบอ